ตำนานรูปปั้นยักษ์กินคนแห่งถนนกิ่งแก้ว เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้นั้นได้เกิดขึ้นที่ถนนกิ่งแก้ว ถนนกิ่งแก้วตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ยังถือว่าเป็นถนนเส้นที่ค่อนข้างเปลี่ยวและมีแสงสว่างไม่ค่อยมากนัก ซึ่งก็ทำให้การเดินทางสัญจรไปมาในยามค่ำคืนมีบรรยากาศที่ดูอึมครึม วังเวง และน่าสะพรึงกลัว ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะในบางจุดนั้นมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการก่ออาชญากรรม หรือแม้แต่การประสบอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นได้ แต่คำร่ำลือของผู้คนในท้องถิ่นนั้นต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เรื่องราวความสยองและเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นบนถนนเส้นนี้นั้นที่ได้เกิดขึ้นมาอย่างช้านาน มันเกิดขึ้นก็เพราะรูปปั้นยักษ์ตนหนึ่งที่ได้ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางถนนกิ่งแก้ว รูปปั้นยักษ์ตนนี้มันช่างดูน่าสะพรึงกลัว ยักษ์ตนนี้มีชื่อเรียกว่าสุริยพงษ์ ซึ่งยักษ์ตนนี้นั้นเป็นยักษ์ที่มีชื่อเสียงในด้านชั่วร้ายและโหดเหี้ยมตามตำนานของรามเกียรติ์ โดยมีลักษณะรูปร่างเป็นยักษ์ที่มีร่างกายสีแดง มีดวงตาที่ดุดัน และมีนิสัยที่ดุร้าย ชอบต่อสู้และทำร้ายผู้คน ชาวบ้านเชื่อกันว่าดวงวิญญาณของยักษ์ตนนี้นั้นมันได้ออกมาอาละวาดและเข่นฆ่ามนุษย์ที่มีดวงชะตาขาด เพื่อที่จะกินดวงวิญญาณของมนุษย์เหล่านั้นเข้าไปให้มันได้มากที่สุด ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนตบะและพลังอำนาจให้กับยักษ์ตนนี้นั่นเอง เรื่องราวสุดสยองมากมายจึงได้เกิดขึ้นที่ถนนกิ่งแก้วเส้นนี้ อย่างเช่นเรื่องสยองที่ได้เกิดขึ้นกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ได้เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกคืนหนึ่งในเดือนกันยายนปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า นักศึกษากลุ่มนี้ได้เลี้ยงฉลองกันอย่างสนุกสนานและได้ดื่มกินกันอย่างเต็มที่ โดยที่พวกเขานั้นไม่รู้เลยว่าในวันนี้จะกลายเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของพวกเขา หลังจากที่งานเลี้ยงได้จบลงแล้ว ทุกๆคนก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน โดยมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งได้ขับรถออกมาพร้อมกัน บนถนนเส้นกิ่งแก้วนี้ ไม่มีใคร ร่วงรู้ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น แต่รถของนักศึกษากลุ่มนั้น ได้ประสบอุบัติเหตุอย่างรุนแรงโดยได้เสียหลักพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าและพลิกคว่ำส่งผลให้นักศึกษาเหล่านั้นจบชีวิตลงในทันทีในที่เกิดเหตุถึง สิบสอง ราย โดยที่ยังมีหนึ่งในนั้นเหลือรอดชีวิตมาได้ แต่เขาก็หายใจรวยรินเต็มที แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะทำการช่วยเหลือและนำร่างของเขาส่งไปที่โรงพยาบาลแต่มันก็ไม่ทันการซะแล้ว เพราะเขา ได้เสียชีวิตลงในที่สุด ซึ่งก็เท่ากับว่าทุกๆคนที่โดยสารมาในรถคันนั้นเสียชีวิตทั้งหมด สิบสาม รายด้วยกัน เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ มันได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจ ให้กับเหล่าบรรดาญาติๆและเพื่อนฝูงของผู้ที่จากไปเป็นอย่างมาก แต่ความโศกเศร้าในครั้งนั้นมันก็ยังไม่ทันจะได้จางหายไป ในเวลาเพียงแค่สี่เดือนต่อมาก็ได้มีหนุ่มนักบิดคนหนึ่งเขานั้นได้ซิ่งบิ๊กไบค์ของเขาผ่านถนนเส้นกิ่งแก้วนี้เช่นกันในช่วงที่เขาขับรถมาใกล้จะถึงจุดที่เคยประสบอุบัติเหตุคราวก่อนรถของเขานั้นก็เกิดเสียหลักขึ้นมา และได้พุ่งชนกับรถบรรทุกคอนเทนเนอร์เข้าอย่างจัง ทำให้ร่างของชายหนุ่มผู้นั้นพุ่งลอยละลิ้วปลิวไปคนละทิศคนละทางกับรถบิ๊กไบค์ของเขา ร่างของเขาพุ่งเข้าไปกระแทกเข้าใส่ร้านข้าวต้มข้างทาง ที่กำลังมีผู้คน ดื่มด่ำกับรสชาติอาหารเป็นจำนวนมาก ซึ่งจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ ชายหนุ่มคนนี้นั้นก็ได้เสียชีวิตคาที่ในทันที ซึ่งจุดเกิดเหตุก็เกิดขึ้นห่างจากรูปปั้นยักษ์เพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง เรื่องนี้มันได้ตอกย้ำความสยองและเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นบนถนนเส้นกิ่งแก้วนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านแถบนั้นต่างก็เชื่อกันว่าที่ถนนเส้นนี้นั้นมีอาถรรพ์ที่เกิดจากรูปปั้นยักษ์กินคนตนนี้แน่นอนเรื่องราวที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นไปได้ว่าในระหว่างที่คนเหล่านี้นั้นได้เดินทางสัญจรผ่านไปมา ในบริเวณนี้ด้วยพาหนะของพวกเขา พวกเขา อาจจะได้พบเจอกับสิ่งผิดปกติขึ้นมา เช่นว่า รูปปั้นยักษ์ตนนี้นั้นมันอาจจะเคลื่อนไหวได้และออกมายืนขวางถนนจนทำให้พวกเขาหวาดกลัวและหักหลบจนประสบอุบัติเหตุ หรือแม้แต่อาจจะเป็นไปได้ว่า ในช่วงที่พวกเขาได้ขับรถผ่านรูปปั้นยักษ์ตนนี้นั้น รูปปั้นยักษ์ตนนี้ก็อาจจะเคลื่อนไหวและวิ่งไล่ล่าไล่ตามรถของพวกเขาไปอย่างดุดันและโหดเหี้ยม และเมื่อยักษ์ตนนั้นตามไล่ล่าจนเกือบจะถึงหลังรถของพวกเขา มันก็อาจจะใช้มือสาวจับไปที่รถของพวกเขาและด้วยความหวาดกลัวกับสถานการณ์ที่คับขันในครั้งนี้พวกเขาจึงต้องขับรถหนีไปจากจุดนั้นให้ได้แต่โดยเร็ว ซึ่งความกลัวเหล่านี้ก็ได้ทำให้พวกเขาประสบอุบัติเหตุลงในที่สุด หลังจากที่คนได้ตายลงไปแล้ว ยักษ์ตนนั้นมันก็จะเข้ามาดูดกินดวงวิญญาณของทุกๆคนไปเพื่อเพิ่มพลังให้กับมัน แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่เชื่อกันว่าจริงๆแล้วรูปปั้นยักษ์ตนนี้นั้นมันไม่ได้มีดวงวิญญาณของยักษ์จริงๆสิงสถิตอยู่ภายในแต่สิ่งที่สิงสถิตอยู่ในรูปปั้นนี้นั้นมันกลับเป็นดวงวิญญาณของเหล่าสัมภเวสีผีเร่ร่อนต่างๆที่มันได้จบชีวิตลงบนถนนเส้นกิ่งแก้วนี้ พวกมันต่างก็พากันเข้ามาสิงสู่ในรูปปั้นของยักษ์เพื่อเล่นงานผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาให้ตกตายและได้กลายเป็นดวงวิญญาณตัวตายตัวแทนของมันนั่นเอง แต่หากจะพูดถึงในด้านของวิทยาศาสตร์แล้วนั้นถนนในเส้นกิ่งแก้วนี้ในยามค่ำคืนมันก็ค่อนข้างมืดและค่อนข้างเปลี่ยวจึงเป็นไปได้ว่าผู้คนที่ได้สัญจรผ่านไปมาบนถนนเส้นนี้เป็นจำนวนมากอาจจะมีหลายคน ที่ประมาทด้วยอาการมึนเมาซึ่งนั่น ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้โดยง่าย และก็มองได้ว่าเรื่องเหล่านี้นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับเรื่องราวอาถรรพ์และความสยองของรูปปั้นยักษ์กินคนตนนี้ ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นได้ทุกๆที่ทุกๆเวลา และกับทุกๆคนหากพวกเขาเหล่านั้นไม่ระมัดระวังในการใช้ท้องถนนในยามค่ำคืนนั่น เอง
ถ้าชอบอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ